สวัสดีเด็กๆนะคะนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งและม หนึ่งทับสองโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม นะคะ นี่เป็นคลิปการสอน นะคะรายวิชาทักษะดนตรีไทยนะคะเนื่องจากว่านักเรียนชั้นระดับ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยนะคะบางทีก็มีนักเรียนเก่าแล้วก็นักเรียนใหม่นักเรียนเก่าก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างนะคะส่วนนักเรียนใหม่เราอาจจะไม่เคยรู้จักกันนะคะคุณครูขออนุญาตแนะนำตัวในคลิปแรกนะคะคุณครูชื่อครูนภารัตน์มาลารัตน์ นะคะชื่อเล่น ครูแจ็คนะคะหลายคนเรียกครูแจ็คสเปโร่ครูแจ็คแป๊บโพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ก็มีชื่อเล่นๆว่าครูแจ็คนะคะคุณครูรับผิดชอบในรายวิชาทักษะดนตรีไทยหนึ่ง นะคะรหัสวิชาสศาลาสองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง นะคะกลุ่มที่เรียนมีสองกลุ่มนะคะเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งแล้วก็ม หนึ่งทับสองเราจะเรียนเทอมหนึ่ง
Okay.
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยสองชั่วโมง นะคะวันนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราเริ่มเรียนนะคะนักเรียนทราบดีว่าตอนนี้ในสถานการณ์ โควิดระบาดระลอกใหม่เนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถเปิดเทอมได้ตามปกติเพราะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนครูก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะสำหรับคลิปวันนี้ที่บันทึกนะคะเราจะสอนในเรื่องเชิงทฤษฎีข้อมูลเบื้องต้น นะคะแต่ใน ในผลการเรียนรู้นะคะของรายวิชาเนี้ย จริงๆแล้วมันเป็นข้อจำกัดที่จะต้องให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง นะคะเพราะนั้นเนี่ย เอ่อเครื่องดนตรีของจริงนักเรียนต้องได้ฝึกปฏิบัตินะคะแต่ในเบื้องต้น นะคะคุณครูก็ ส่งคลิปนี้มาเพื่อบรรยายให้เรียนทำความรู้จักแล้วก็เตรียมตัวที่จะมาฝึกปฏิบัติจริง นะคะครูขอเอ่อ เท้าความ นะคะเอ่อข้อมูล มันเป็นความรู้เดิมของนักเรียนนะคะในประถมที่เรียนอาจจะมีความรู้มาบ้างว่าดนตรีแบ่งออกเป็นสี่ประเภท นะคะเครื่องประเภทเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่าเครื่องดีดก็คือเครื่องดนตรีที่มีสายและเกิดเสียงขึ้นได้โดยการดีด เราเรียกเขาว่าเครื่องดีดเช่นจะเข้เครื่องสีเครื่องดนตรีมีสายและเกิดเสียงได้โดยการสี นะคะใช้วัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่เสียดสีไปทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าเครื่องสีนะคะเช่นซออู้ซอด้วงนะคะเครื่องตีเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงได้โดยการตีอาจจะใช้ไม้ใช้มือหรือใช้การกระทบกันก็ได้เครื่องเป่านะคะคือเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงได้โดยการเป่านะคะสำหรับคอร์สนี้นะคะคุณครู ขอจำกัดให้นักเรียนเนี่ยฝึกในเครื่องตี
Okay.
นะคะเพราะสะดวก นะสะดวกต่อตัวผู้เรียน เพราะอะไรเครื่องตีเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงตายตัว นะคะถ้าผู้เรียนปฏิบัติตามที่คุณครูบอกตีลงไปโน้ตตัวนี้อย่างนี้ นะคะมันจะเกิดเป็นเสียงที่เราต้องการทันทีแต่ถ้าเป็นเครื่องสายตออู้หรือซอด้วงนะคะมันจะมีความเพี้ยน
Okay.
นะสีไม่ถึงบ้างสีล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเคนะคะสั้นๆวันนี้เราจะฝึกเรื่องการจับไม้ เครื่องตี นะคะเครื่องตีที่เราจะฝึกนะคะมีสี่ชิ้น ระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กนะคะระหว่างที่รอเปิดเทอมเนี่ยนะคะนักเรียนก็ลองไปศึกษาดูนะคะว่าเอ๊ะระนาดเอกเนี่ยต้องอย่างนี้ระนาดทุ้มต้องอย่างนี้ระนาดฆ้องวงเล็กต้องอย่างนี้ฆ้องวงใหญ่แล้วเราลองดูซิว่าเราชอบแบบไหนนะคะพอเปิดเทอมแล้วครูก็ให้นักเรียนเลือก นะคะตามความถนัด เห็นนะคะอ่ะมาที่เรื่องวิธีการจับไม้ นะคะไม้เนี่ยมีสองแบบ ก็คือ ไม้แบบระนาดเอกระนาดทุ้ม ก็คือก้านจะยาว นะระนาดเอกระนาดทุ้มก้านจะยาว แล้วก็ไม้ตีฆ้อง ใช้ฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็ก ก้านก็จะ สั้นๆนะคะดูความแตกต่าง กันก่อนระนาดก็จะยาว ฆ้องก็จะสั้นเห็นนะคะ
Okay.
ทีนี้ มาดูเรื่องวิธีการจับไม้ระนาด นะคะการจับไม้ระนาด การจับไม้ระนาดมีสามแบบ นะคะหนึ่งแบบปากกา นะคะการจับแบบปากกา เอาอ่าบอกสามข้อก่อนละกันหนึ่งจับแบบปากกาสองจับแบบปากไก่ สาม จับแบบปากนกแก้วสามอย่างนี้นะคะนะคะ แต่ครูจะสอนแบบจับปากกาเราจะใช้แบบจับปากกาเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นพื้นฐานเป็นเป็นท่าทางเริ่มต้นที่ถูกต้อง นะคะโอเคอ่ะ ถ้านักเรียนมีดินสอมีปากกาเป็นลักษณะวัสดุคล้ายๆอย่างนี้อย่างนี้ หยิบมาจ้ะนักเรียนเด็กๆหยิบมานะคะแล้วลองฝึกดู นะคะ วิธีจับ นะคะ ให้นักเรียน ลากแกนนะคะลากผ่าน เนินนิ้วโป้งและเนินนิ้วก้อย เด็กๆลองหงายมือตัวเองดูนะลองหงายมือดูนะคะ นะมันจะมีเนินนิ้วโป้งเนินเนี่ยตรงนี้เนินเนี่ยนะคะแล้วก็เนิน นิ้วก้อยสองเนินนี้ <coughs> นะคะนิ้วชี้เราใช้ก้านไม้นะคะนิ้วชี้แตะ นิ้วชี้แตะ นะคะแล้วก็ลากผ่านลงร่องนี้ เด็กๆพยายามอย่าให้ปีนนะคะอย่าปีนนะคะอยู่ในร่องอ่าหนีบไว้สามนิ้วหลักคือสามนิ้วนี้ ชูสามนิ้วนะคะไม่ได้ชูแบบนี้นะคะ เราชูแบบนี้นะคะอ่าถ้าชูแบบนี้เดี๋ยวมาปรับทัศนคตินะคะนิดนิดนึงนะคะสามนิ้วนี้ เกาะกันไว้ นะคะเกาะกันไว้นิ้วชี้อยู่บนนี้นิ้วโป้งแปะไว้ข้างๆ อ่าด้านนี้จะเห็นแปะไว้ข้างๆนะคะส่วนนิ้วกลางนะคะเหน็บไว้หนีบไว้ อีกสามนิ้วที่เหลือเรียงชิดติดกันนะคะ จะได้ลักษณะนี้ นะคะ อ่าวิธีวัดที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เป็นแกนลากมา ถ้าเด็กๆไม่อยู่ในร่องด้ามไม่อยู่ในร่องแล้วปิ้น นี่คือถ้าจับที่ไม่ถูกต้อง โอเคนะเบื้องต้นนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจับสองมือนะคะ สองมือนะคะ ระยะนี้นะคะ โอเคนะคะต่อไป จับแบบ ไม้ค้องนี่แหละค่ะแต่จับแบบปากกานะคะไม้ค้องนี่แหละค่ะ ข้อแตกต่างของเขาก็คือความยาวเพราะนั้น วิธีการจับไม้ค้องทำเหมือนระนาดเลยค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะให้ไม้ลากผ่านที่เนิน นิ้วโป้งและเนินนิ้วก้อยแต่ปลายนิ้วชี้ให้นักเรียนไปจรด ติดหัวไม้ได้เลย เห็นไหมคะ ติดหัวไม้นะคะ นะคะสองข้างทำเหมือนกัน ถ้าจับไม้ค้องแล้วจับแบบนี้ ผิดนะคะนะคะผิดนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเวลาเด็กๆเลือกเครื่องดนตรีได้แล้วเด็กๆต้องฝึกจับไม้ให้ถูกต้อง ตามเครื่องมือนั้นๆอ่ะ โอเคทีนี้ ครูฝึกจับไม้เรียบร้อยแล้วคุณครูมอบหมายงาน มอบหมายในคลิปนี้เลยนะคะ ของานชิ้นเดียวค่ะนะคะให้นักเรียน drawing drawing ก็คือการวาดรูปสเก็ตภาพแหละค่ะสเก็ตภาพ การจับไม้ จับไม้ถ้านักเรียน เอ่อขอเป็นทั้งสองไม้เลยละกันนะ จับไม้ระนาดสเก็ตด้านไหนคะอ่านักเรียนใช้วิธีนี้นะคะ จับด้วยมือซ้ายกรณีเล่นถนัดขวานะคะ นักเรียนจับด้วยมือซ้ายค่ะแล้วนักเรียนมอง พอมองแล้วเห็นอะไรบ้างอ่าเห็นตรงนี้ เห็นตรงนี้เห็นด้ามไม้ที่ยาว นักเรียนวาดเลยค่ะวาดตาม นะคะ โอเคนะ ถ้า แล้วก็แบบสั้นแบบจับไม้ค้อง ก็ต้องดรออิ่งค่ะขอสองชิ้นนะคะภายในกระดาษแผ่นเดียวกัน เห็นนะอ่ะ จับ นักเรียนจะเห็นว่า อ่ะวิธีการจับ นักเรียนวาดรูปสเก็ตภาพตามนี้ นะคะเปิดเทอมมาส่งทำใส่กระดาษ เอ สี่ หนูจะวาดสัดส่วนใหญ่โตแค่ไหนก็ขอให้อยู่ใน เอ สี่ คาดว่าน่าจะเข้าใจ นะคะใครบางอาจมีปัญหา นะคะใครบางอาจมีปัญหามีปัญหาได้ค่ะถ้าสงสัยตรงไหนให้ทักถามส่วนตัวได้เลย นะคะงานทุกชิ้นเราจะส่งตอนเปิดเทอมเพราะนั้นเมื่อนักเรียนวาดแล้วเก็บไว้ให้ดี สำหรับคลิปวันนี้สิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีนะคะเพียงพอแล้วโอเคค่ะโชคดีนักเรียนเราจะรอดจากโควิดนะคะวันนี้คุณครูแจ็คไปก่อนสวัสดีค่ะ